Poco เนี่ยนะครับเป็นชื่อแบรนด์แบรนด์หนึ่งที่เมื่อหลายปีก่อนสร้างแรงสั่นสะเทือนได้มากทีเดียว ถ้าจำกันได้ตอนนั้นจะเป็นตัว F1 นะครับชิปเรือธงมาในราคาที่จับต้องได้ประมาณ 13,000 นิดๆเท่านั้นเอง ก็ระยะเวลาที่ผ่านมา 6-7 ปีเนี่ยก็มีการเปลี่ยนมือด้วยตอนนี้ทางแบรนด์ Poco ก็อยู่ภายใต้ร่มของทาง Xiaomi นะครับซีรีส์ที่โอชอบจะเป็นซีรีส์ F นะเพราะซีรีส์นี้เนี่ยก็จะเน้น performance ที่จัดๆเลยนะครับ F7 ตอนนี้มาด้วยกัน 2 รุ่นครับ F7 Pro แล้วก็ F7 Ultra นะครับตัวธรรมดาหรือตัว GT ไม่มีแล้วนะครับว่าพยายามหาและดีไซน์ภายนอกก็คือคล้ายๆกัน เริ่มกันที่ตัว Ultra กันก่อน วัสดุจริงๆหลักๆนะฝาหลังก่อนละกันเป็นกระจกนะครับโดยที่มี 2 พื้นผิวด้วยกัน 1 ใน 3 จะเป็นพื้นผิวเงาๆแบบนี้ แล้วก็มากับลวดลายเหมือนไซเบอร์หน่อยนะโมดูลกล้องเห็นไหมมีวงแหวนยกขึ้นมา step หนึ่งแล้วก็ขอบๆจะมีตัดสีส้มด้วย detail ค่อนข้างดีนะ ส่วน 2 ใน 3 จะเป็นพื้นผิวทรายๆนะครับทำแบบนุ่มๆมือมาเลย แล้วก็มีโลโก้ POCO ตะโกนอยู่ตรงนี้ ขณะที่ตัวขอบเครื่องเองนะคะวัสดุเป็นโลหะแบบแข็งแรงเลยนะเคาะๆไปรู้สึกถึงความหนักแน่นครับตำแหน่งปุ่มจริงๆก็ยังคงคล้ายเดิมแหละนะไม่ได้มี pattern อะไรที่แตกต่างจากเดิม ฝั่งซ้ายจะไม่มีปุ่มอะไรแล้วนะครับด้านบน IR Blaster หายไปนะจะใช้เป็นรีโมทอะไรก็น่าจะไม่ได้แล้วนะครับส่วนด้านล่างจะมีถาดซิมไมค์พอร์ตชาร์จ Type C แล้วก็ลำโพง หน้าจอนะครับมากับ sizing มหาชนครับ 6.67 นิ้วเป็นไซส์ที่กำลังดีนะแล้วหน้าจอของเขาก็มีชื่อเรียกเฉพาะด้วยนะครับก็คือ Flow AMOLED Dot Display 120 Hz ในเรื่องของความละเอียดนะครับก็ 2K นั่นเองนะครับความสว่างครับตัวนี้สามารถ peak ได้สูงสุดที่ 3,200 nit แล้วก็ความลึกสีเนี่ย 68,000 ล้านสีนะครับ DCI P3 ด้วย และที่สำคัญการถนอมสายตาของเขาก็ยังไม่ทอดทิ้งนะครับ ก็มีมาตรฐาน TUV Rheinland ที่ถนอมในทุกมิติเลย การกระพริบเอยหรือว่าลดแสงสีฟ้าเอยก็มีมาให้ แล้วก็กระจกของเขาครับก็คือ Poco Shield Glass นั่นเองมาต่อกันที่ตัว Pro นะครับ ตัว Pro ความชัดเจนที่มันแตกต่างกันเลยคือเรื่องของขอบครับ ตัว Ultra จะมีความโค้งขึ้นมาเล็กน้อย แต่ตัวนี้จะเหลี่ยมไปเลย แต่ว่าก็เป็นเหลี่ยมที่ไม่ได้บาดมืออะไรนะครับเขาลบคมมาแล้วล่ะ ฝาหลังดีไซน์ก็เหมือนกันครับ 1 ใน 3 จะเป็นแบบเงาๆแบบนี้นะครับ ลายเหมือนกันเลย ส่วน 2 ใน 3 จะเป็นผิวแบบด้าน แต่จะไม่ได้ด้านนุ่มมือเท่ากับตัว Ultra จะเป็นด้านที่ยังคงแบบติดรอยนิ้วมือได้ง่ายกว่านะครับ ขณะที่เฟรมหรือขอบเครื่องนะครับ ตัวนี้จะใช้อลูมิเนียมนะครับ เวลาจับถือก็จะรู้สึกว่ามันเบากว่านั่นเองนะครับ ปุ่มตำแหน่งก็เหมือนกันเลยนะครับ ด้านขวามีปุ่มปรับเสียงปุ่ม power ด้านซ้ายเรียบๆไปเลยนะครับ ด้านบน IR Blaster หายไปแล้ว แล้วก็ด้านล่างนะครับ จะมีทัชซิมไมค์พอร์ตชาร์จแล้วก็ลำโพง หน้าจอเนี่ยเท่ากับตัวเมื่อกี้เลยคุณผู้ชมคือ 6.67 นิ้วนะครับ ความละเอียด 2K เหมือนกัน 120 Hz เหมือนกันนะครับ หรือว่าจะเป็นในเรื่องของ HDR10 Plus อะไรอย่างเงี้ยมีเหมือนกันทุกอย่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Touch Sampling Rate ที่480 Hz แล้วถ้า boost ในเกม Turbo ได้สูงสุดที่ 2,560 Hz ก็มีเหมือนกัน เพราะฉะนั้นดูในแง่ของสีสันเห็นปะความลื่นไหลความ smooth เนี่ยก็ทำได้ดีนะครับลำโพงซ้ายขวาสเตอริโอแน่นอนแล้วนะครับ เสียงดังฟังชัด
เคยรักเธอบ้างไหม
ภาพเต็มจอสวยงาม ขยายยุบได้นะครับบางคอนเทนต์เต็มจอก็เต็มได้เลย
อะไรอะ แม่ผมนะเคยรักเธอไหม
สเปคจอนะครับถึงแม้ว่าเราจะดูว่ามันเหมือนกันนะครับ แต่จริงๆแล้วพอใช้งานแล้วอันนี้ปรับความสว่างให้ดูก่อนนะว่าปรับใกล้เคียงกันแล้วนะครับนะให้ใกล้เคียงกันมากที่สุด สีสันของจอเนี่ยไม่ได้เหมือนกันสักทีเดียวนะครับ ความขาว มันไม่ได้ขาวเหมือนกันขนาดนั้น ตัวธรรมดาตัวที่เป็นตัว Pro เนี่ยนะครับ มันออกแนวอมเหลืองนิดหน่อยนะครับ แต่ไม่ได้มาก มีความใกล้เคียงกันอยู่แหละ แต่ก็ไม่ได้เหมือนกันซะทีเดียวเนาะ แล้วถ้าเราดูในเรื่องของเวอร์ชันกันบ้างนะครับ ของตัว OS นะครับ นี่ HyperOS ทั้งคู่ แต่ตัวเลขจะต่างกันเล็กน้อยนะครับ ตัว Pro เนี่ยจะเป็น 2.0.103.0 แต่ว่าตัว Ultra จะเป็น 2.0.106.0 นะครับ ในแง่ของการใช้งานไม่น่ามีปัญหาหรอกคุณผู้ชม คิดว่าน่าจะใช้งานได้เหมือนกันแหละนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวทายเองนะครับที่ลากลงมาแล้วก็จะมีลักษณะของการยืดยุบที่ดู smooth เห็นปะมันจะมีแบบการยืดหดที่โอเคนะครับ ตัว notification เห็นไหมเคลียร์ได้เหมือนกันเมนูต่างๆนะครับ เข้าเนี่ยเร็วเหมือนกันเลยสับไปสับมาแบ่งหน้าจอทำได้ไหมสับแอปไปมาเนี่ยคือทำได้เหมือนกันหมดนะครับ แล้วก็จะมีความ smooth ซึ่ง HyperOS เนี่ยจะมีความโดดเด่นตรงที่ว่าตัวเวลาเรายืดยุบเปิดแอปไปมาเนี่ยมันจะมีการเด้ง pop up ดูแอนิเมชันดูสวยงามพูดตรงๆแล้วกันมาสวยงามขึ้น ถ้าเทียบกับตัวเวอร์ชันก่อนนะครับ แล้วก็ตัวไอคอนเองตัวหนังสือเองก็เข้าใจได้ไม่ยากนะครับ เมนูด้านบนในลักษณะของ Poco เองนะครับเขาก็จะมีตัว Performance ด้วยเผื่อใครยังไม่รู้นะถ้าเกิดเราต้องการแบบให้เครื่องมันรีบไปเต็มประสิทธิภาพเนี่ยก็เปิดโหมด High Performance ก็ได้นะครับอีกอันหนึ่งที่ต้องพูดคือ AI เขาก็มีมาเหมือนกันนะครับ Gemini ก็สามารถเรียกใช้งานได้ที่ปุ่ม Home ด้านข้างนะครับ ถ้าเกิดเรา set up แล้วก็ใช้งานได้ครับ เรียกได้ว่าการใช้งานไม่ยากนะสำหรับ OS ตัวนี้ และถ้าเกิดการใช้งานทั่วๆไปนะครับ อย่างการแบ่งหน้าจอแบ่งได้เลยบนล่างต่างๆ นานานะครับ กดไปที่ตรงนี้แหละเครื่องหมายเขาก็จะมีบอกมา Pop up ก็ทำได้นะครับ แต่ว่าก็รองรับเฉพาะบางแอปนะเนี่ย Pop up ทำได้นะครับ เลื่อนไปเลื่อนมายืดยุบยืดยุบได้ปกติเลยนะครับทำโคลนแอปได้แอปที่โคลนเนี่ยถ้าเกิดเราเข้าไปดูก็จะรองรับค่อนข้างจะหลากหลายนะ Facebook IG อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ทำได้2 Account โคลนได้เลย และอีกที่สำคัญคือนี่ฟีเจอร์พื้นฐานที่หลาย ๆ คนถามหานะว่าเอ้ยการตั้งค่าพิเศษมีไหมสำหรับพื้นที่ส่วนตัวหรือว่าใน Xiaomi เขาเรียกว่าพื้นที่ทับซ้อนก็สามารถเปิดได้นะครับ ถ้าเปิดแล้วตามสไตล์ครับ เราจะต้องสร้างรหัสในการสลับไปมา ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มลายนิ้วมือหรืออะไรก็ตามนะครับ ทั้ง 2 รุ่นนะครับ ให้กล้องเนี่ยเลนส์หลักเป็นตัวเซนเซอร์เดียวกันเลยนะครับ ความละเอียด 50 ล้านพิกเซลตัวนี้เป็น OmniVision OV 500 Light Hunter 800 นะ ก็จริง ๆ แล้ว character เลนส์หลักเนี่ยมันไม่ได้มีความแตกต่างกันครับ ถ่ายคนมาก็เคลียร์ๆใสๆเหมือนกัน แต่ความแตกต่างของเขาทั้ง 2 รุ่นเนี่ยจะอยู่ที่ระยะเลนส์ที่ตัว Ultra จะมีให้มากกว่า จะมีอีกระยะหนึ่งเท่านั้นนะครับ ก็คือ Ultra Wide ที่เป็นเลนส์ให้มานะครับ เพราะฉะนั้นแล้วมันอาจจะไม่ได้ครอบคลุมขนาดนั้น เพราะฉะนั้นวางไว้ก่อน ตัวนี้ที่เราต้องพูดถึงคือตัว Ultra นะครับ อีก 2 เลนส์ที่ให้มาคือ Ultra Wide 32 ล้านพิกเซล แล้วก็ตัว Telephoto 50 ล้านพิกเซล ซึ่งมันครอบคลุมการใช้งานได้มากกว่าจริงๆ โครงสร้างเมนูเนี่ยมันคลับคล้ายคลับคลาเหมือนกับตัว 15 Ultra ที่เคยรีวิวไปเลยนะครับ ก็คือนี่ระยะเลนส์จะอยู่ที่ด้านล่างนะ 0.6 นะครับ 1 2 2.5 และ 5 ซูมเกินกว่านี้จะเป็นดิจิตอลแล้วได้สูงสุดที่ 60x ไปค่อนข้างไกล คือ POCO เนี่ยไม่ได้คาดหวังเรื่องกล้องแต่รอบนี้มาดีจริงๆนะ ส่วนด้านบน HDR เปิดปิดได้ครับ อีกอันหนึ่งที่เขาเสริมเข้ามาเหมือนกับตัว 15 Series ของ Xiaomi นะ ก็คือนี่ครับ การถ่ายโหมด Action ถ้าเกิดเปิดปุ๊บเนี่ย ก็จะสามารถ capture อะไรที่มันแบบ moment เร็วๆได้นะครับ แน่นอนว่าฟิลเตอร์นะครับ ก็ปรับฟุ้งฟิ้งบุคคลได้เหมือนกัน แต่จะเป็นในเรื่องของความเนียนความใสเบาๆเท่านั้นเองปรับโดยละเอียดไม่ได้ฟิลเตอร์ที่ให้มาโอ๊ตมองว่ามันดู art เลยนะ มันเกินคำว่าฟิล์มไปหน่อยหนึ่งสำหรับรุ่นนี้นะครับมันดู art art ไปเลย สีสันมันดูแบบเห็นไหมมันมีการดูดสีดูดอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ปรับตามการใช้งานได้มีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แต่พอใช้งานได้บ้างนะ ส่วนโหมด Pro นะครับด้านล่างก็จะปรับในเรื่องของ White Balance การโฟกัส ISO อะไรแบบนี้นะครับแล้วก็ที่มุมนี้เนี่ยยังสามารถปรับความอิ่มสี Contrast อะไรก็ได้ด้วยเพิ่มเติมนะครับเป็นตัวที่เสริมเข้ามาฟิลเตอร์ยังจะมีคล้ายเดิมเมื่อกี้แหละเรียกว่าได้ว่าเหมือนมีเหมือนกันก็สามารถเลือกใช้งานได้แล้วก็ระยะเลนส์นะครับก็จะมี 15 มิล 24 มิล 60 มิลนะครับที่เขา fix มาแล้วก็ซูมเพิ่มได้อีกแต่ว่าได้แค่ 25 นะสำหรับตรงนี้ก็เป็นการกำหนดตามระยะเลนส์ที่เขามีมาให้เป็นเบื้องต้น ด้านล่างยังสามารถสลับโหมด Pro มาเป็น Pro Video ได้ด้วยก็คือทำได้เหมือนกับภาพนิ่งเลยแต่ว่าเป็นในเรื่องของภาพเคลื่อนไหวแทนนะครับความละเอียดได้ถึง 8K กันเลยทีเดียวโหมดการถ่ายภาพอื่นๆนะครับข้างๆกันก็จะเป็นโหมดเอกสารนะครับขาวดำสีเลือกได้เลยเพิ่มความคมชัดต่างๆอันนี้ไม่มีปัญหาอะไรงานวิดีโอเนี่ยนะครับระยะเลนส์นะที่ถ่ายได้เนี่ยก็ครอบคลุมแหละค่อนข้างที่จะเยอะแต่ว่า 4K นั้นเนี่ยตั้งไว้60 เฟรมก่อนนะใช้ได้ตั้งแต่ระยะเลนส์หลักขึ้นไปถึงจะสามารถถ่ายได้เพราะว่าเมื่อกี้พอปรับ 4K แล้วไปปรับ 0.6 หรือ Ultra Wide เนี่ยมันถ่ายไม่ได้นะครับอันนี้ก็ต้องเป็นข้อควรระวังสำหรับการเลือกใช้งานแล้วก็ความละเอียดสูงสุด 8K เนี่ยก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันแต่ว่าจะ fix เลนส์นะไม่สามารถขยับไปเลนส์อื่นได้แล้วและสำหรับใครที่อยากใส่ฟิลเตอร์ปรับความฟุ้งฟิ้งในโหมดวิดีโอนะครับรวมไปถึงปรับเป็นการสั่นพิเศษเนี่ยก็จะลดความละเอียดลงมา fix ที่ 1080 30 เฟรมนะครับเป็นข้อที่เราต้อง trade ต้องแลกเปลี่ยนกันมานะครับการถ่ายภาพบุคคลนะก็ระยะเลนส์มี 24 35 60 75 ใส่ฟิลเตอร์ได้อันนี้ข้ามๆไปเพราะว่ากล้องหลังปรับไม่ได้ละเอียดมากเท่าไหร่โหมดอื่นๆเพิ่มเติมก็จะมีโหมดกลางคืนนะครับโหมดการถ่ายภาพความละเอียดสูงพิเศษก็คือ 50 ล้านพิกเซลรวมไปถึงการถ่ายพวกพาโนรามาอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็จะเป็นแบบ basic พื้นฐานที่เขามีมาให้กล้องหน้าก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะที่ 2 รุ่นนี้มันมีความแตกต่างกันนะครับถ้าเกิดคุณต้องการความละเอียดเยอะๆไปเลยเนี่ย32 ล้านพิกเซลต้องมาตัว Ultra แต่ถ้าเกิดรู้สึกว่า 20 ล้านพอแล้วไปตัว Pro ก็ได้ครับมันต่างกันแค่นี้แหละนะถ้าเกิดจะให้โอ๊ตพูด mention ถึงการถ่ายภาพเนี่ยโอ๊ตประทับใจทั้ง 2 รุ่นเลยทั้ง 2 รุ่นสามารถถ่ายออกมาแล้วก็ทำได้ดีในเรื่องของการตอบสนองก็ดีชัตเตอร์ที่เร็วก็ดีไม่ lag เลยนะแล้วก็คุณภาพที่ถ่ายออกมาดีด้วยนะครับคือถ้าก่อนหน้านี้เราจำกันได้ Poco เป็นแบรนด์ที่เน้นในเรื่องของความแรงเป็นหลักกล้องเนี่ยก็คือมีแค่พอให้ใช้งานได้แต่ตอนนี้มันไม่ใช่แล้วครับเขาเปลี่ยน mindset ใหม่ทั้งหมดกล้องที่มารอบนี้ใช้ได้ทั้งคู่เลยพึ่งพาได้ความละเอียดวิดีโอมันได้การถ่ายภาพนิ่งได้ความใสดีแล้วก็ที่เซอร์ไพรส์มากๆก็คือการสั่นวิดีโอทั้งคู่สามารถ ทำออกมาได้ดีมากโดยเฉพาะตัว Pro ธรรมดาเนี่ยคือการสั่นดีมากนะครับ ตัวนี้สามารถเอางานวิดีโอไปใช้งานต่อได้เลย ทั้งหมดที่เราจะพูดคือ Poco มันเปลี่ยนไปแล้วนะ แรงด้วยกล้องใช้งานได้ด้วย ในเรื่องของคุณภาพภาพถ่ายนะครับจากที่โอ๊ตไปถ่ายมาทั้งสภาพแสง indoor และ outdoor เราสามารถหยิบมือถือเครื่องนี้มาถ่ายนู่นถ่ายนี่ได้โดยเฉพาะตัว Ultra เพราะว่าระยะเลนส์เขามีค่อนข้างครอบคลุม ถ่ายแบบเจาะคนถ่ายวิวถ่าย landscape นะตัวนี้ก็ถ่ายออกมาได้สวยนะครับตัวอย่างภาพที่โอ๊ตไปถ่ายมาเนาะอย่างรูปนี้เองนะครับจุดที่โอ๊ตยืนเนี่ยความสว่างเขาจะมีเป็นหย่อมๆตรงที่โอ๊ตยืนมันจะหม่นหน่อยมันออกสลัวๆแล้วด้านหลัง shop ก็จะมีความสว่างนะครับจะเห็นได้ว่าการถ่ายออกมาปุ๊บเนี่ยทุกอย่างมัน boost ขึ้นมาหมดเลย คนเนี่ยก็ยังมีความใสแสงด้านหลังก็ยังเคลียร์อยู่นะครับถ้าเกิดซูมมาดูใกล้ๆ จะเห็นได้ว่าการจัดการเรื่อง noise อย่างที่บอกไปว่าตรงที่จุดที่โอ๊ตยืนเนี่ยมันหม่นๆเทาๆใช่ไหมแต่ noise เนี่ยจัดการได้ค่อนข้างดีหน้ายังใสอยู่เลยนะครับกับอีกรุ่นหนึ่งนะตัว Pro นะครับในมุมเดียวกันจะเห็นได้ว่าถ้าเราเทียบเนาะมันจะใสไม่เท่ากันคุณผู้ชมคือมันจัดการได้ดีแหละ แต่ความใสยังยกให้ตัว Ultra ชนะนำในเรื่องนี้ไปแต่ภาพรวมดีไหมดีทั้งคู่ อีกรูปหนึ่งเป็นการถ่าย portrait สภาพแสง outdoor นะครับก็ indoor มันดีมากไปแล้ว outdoor เนี่ยคือแทบไม่ต้องมีอะไรต้องกังวลนะครับถ้าซูมดูใกล้ๆ เห็นไหมหน้าเราก็ยังเคลียร์ใสแล้วก็จะชอบตรงที่ว่าการถ่าย portrait ในเครื่องนี้ทำให้หน้าเราเนี่ยใสแต่ไม่เวอร์เกินยังดูมีความสมจริงอยู่นะครับเพราะว่าอาจจะเป็นการปรับค่า default ที่ไม่เวอร์จนเกินไปนะการสะท้อนกระจกต่างๆเห็นป้ารายละเอียดตัวพวงกุญแจต่างๆ เก็บได้นะครับอันนี้ถ่ายมาให้ดูโดยที่ถ้าเกิดเราเทียบกับตัว outdoor นะที่เป็นตัว Pro เนี่ยนะครับตัว Pro ก็ถ่ายออกมาได้ดีเหมือนกันโอมองว่าตัว Pro เนี่ยถ่าย outdoor เนี่ยดีกว่า indoor นะถ้าเกิดเทียบกันแล้วนะครับสภาพแสงต่างๆ ก็ดี มันโอเคมากเลยอะแต่ถ้าให้โอพูดนิดนึงนะตัว Pro อาจจะมีปัญหาตรงที่ว่าถ่าย portrait มีบางจังหวะเหมือนกันที่ถ้าเกิดเรายืนไกลเกินไป portrait จะไม่ทำงาน อันนี้ต้องกะระยะดีๆนะครับตอนถ่าย ก่อนที่เราจะไปเล่นเกมนะครับ พูดถึงชิปนิดนึงนะครับ ตัว Pro นะ จะใช้ Snapdragon 8 Gen 3 ตัว Ultra Snapdragon 8 Elite ทั้ง 2 ตัวเนี่ยเป็นเรือธงนะครับ แต่ว่าตัวนี้อาจจะเป็นอดีตเรือธงเมื่อปีก่อน ซึ่งมันก็ยังคงแรงอยู่ณปัจจุบัน และตัว Ultra เนี่ย 8 Elite มันก็เป็นชิปที่ปัจจุบันต้องใช้กันแล้วนะครับ มันจะไม่ใช้มันก็ไม่ได้นะครับ ซึ่งคะแนน AnTuTu เนี่ยโอ test ออกมาแล้วนะ ตัวเดิมเนี่ย1.9 ล้านตาม step นะครับ เป็นบรรทัดฐานของปีก่อนนะ และปัจจุบันมันก็ทะลุไปแล้วครับสำหรับ 8 Elite เป็น2ล้าน6โดยที่ถ้าเกิดเราดู detail นะครับ CPU เนี่ย 550,000 กับ 390,000 GPU ทะลุ 1 ล้านกับ 740,000 เพราะฉะนั้นแล้วยังไงตัว Ultra ก็จะมากับชิปที่แรงและดีกว่าอยู่แล้วครับ แต่ในแง่ของการเล่นเกมว่ามองว่ามันน่าจะมีผลในเรื่องความร้อนมากกว่า เพราะชิป 2 ตัวนี้มันจะจัดการได้ไม่เหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดใครมีความคุ้นเคยตัว 8 Gen 3 ทำงานได้ดี test มาได้เร็วแรงจริง แต่มันก็แอบร้อนอยู่เหมือนกัน ตัว Ultra เนี่ยที่เป็นตัวคาดหวังว่า Snapdragon 8 Elite น่าจะทำได้ดีกว่าเดี๋ยวเราไปเล่นเกมกันปะเกมนะครับครั้งนี้มากับเกมใหม่นิดนึงนะครับ Call of Duty Warzone ก็มันกินสเปคเยอะดีก็เลยเอามาลองกันนะครับ ทั้ง 2 รุ่นเนี่ยมือถือก็มากับชิปตัวเรือธงนะ การเล่นเกมเข้าไปเนี่ยกราฟิกตัว Pro จะปรับ Default อยู่ที่ Smooth แล้วตัว Ultra จะปรับ Default อยู่ที่ High ซึ่งครั้งแรกเราจะปรับทั้ง 2 ตัวเป็น High ทั้งคู่เลยนะครับ แล้วก็เข้าไปเล่นกัน จริงๆ ตอนเข้าไปในระดับ High เนี่ยทั้ง 2 เครื่องก็สามารถเล่นได้ แต่ว่า frame rate ตัว Pro ก็ไม่ได้เป็นที่น่าประทับใจสักเท่าไหร่ครับคือมันเล่นได้ลื่นในระดับหนึ่งแหละแต่มันไม่ได้ลื่นสุดๆนะครับขณะที่ตัว Ultra ก็เล่นได้ครับตัวนี้ก็สบายๆแต่อาจจะไม่ได้ smooth ขนาดนั้นเช่นเดียวกันหลังจากนั้นเนี่ยเลยออกมาปรับเป็น smooth ทั้ง 2 เครื่องเลยผลปรากฏว่าเอ้ยดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดทั้งตัว Pro เองนะครับจาก frame rate ที่อาจจะไม่ได้ smooth ขนาดนั้นเนี่ยคือมันเล่นได้ตัวนี้ก็พอปรับเป็น smooth ปุ๊บมันก็ลื่นไหลดีเลยในขณะที่ตัว Ultra ลื่นปื๊ดอันนี้ยอมเลยว่ามันทำได้ดีจริงๆนะครับทั้ง 2 เครื่องเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันเรื่อง touching เนี่ยมันดีนะดีตอบสนองดีเลยถ้าเกิดเราเทียบกับตัว 14 T Pro ที่เป็นพี่น้องของเขาในช่วงราคาใกล้เคียงกันในฟอร์มมือถือที่ไม่ใช่ gaming จ๋าทั้งหมดเนี่ยนะครับถือว่า 2 เครื่องนี้เขามากับ touching ที่ตอบสนองได้ดีอีกอย่างหนึ่งเลยถ้าเกิดเทียบเรื่องการเล่นเกมประสิทธิภาพก็ทำองค์รวมได้ดีกว่าด้วยถ้าเกิดเทียบกับ 14 T Pro ที่ใช้ตัว Dimensity 9400 นะ Genshin Impact นะครับก็ค่า default ของกราฟิกทั้งคู่อยู่ที่ระดับสูงโอก็จะปิด motion blur แล้วเปลี่ยนเป็น 60 เฟรมทั้งคู่นะครับจริงๆแล้วการเล่นเกม feeling มีความแตกต่างกันเล็กน้อยเอาที่ตัว Ultra ก่อนละกันตัวนี้ตอนแรกภาพที่เห็นมันสวยมากพอตัดสลับมาที่ตัว Pro รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมภาพมัน drop ลงไปเล็กน้อยตอนแรกคิดว่ารู้สึกไปเองหรืออาจจะเป็นอะไรที่เรารู้สึกแบบ bias หรือเปล่าเพราะว่าสเปคมันต่างกันแต่จริงๆมันไม่ใช่ครับมันมาจากตัวชิปตัวหนึ่งที่เขาใส่เข้ามานั่นก็คือตัว Vision Boost D7 ตัวนี้เป็นชิปกราฟิกที่มีเฉพาะตัว Ultra เท่านั้นซึ่งก่อนหน้านี้ที่เราเล่าไปจำได้ไหมว่าตัวเกม Call of Duty ที่เราเล่นก่อนหน้านี้นะครับภาพของตัว Ultra มัน smooth มันสวยกว่าอันนี้น่าจะเป็นการ boost จากชิปตัวนี้ทำให้ภาพมันดูคมมากขึ้นมีความ smooth มากยิ่งขึ้นมีผลชัดเจนจริงๆคุณผู้ชมถ้าเห็นด้วยตาคุณผู้ชมจะตัดสินใจทันทีเลยว่าตัว Ultra มันเลิศจริงๆนะครับทั้ง2รุ่นนะครับการจัดการความร้อนในการเล่นเกมก็จริงๆใช้เทคโนโลยีเดียวกันนะครับ Liquid Cool 4.0 แต่ความแตกต่างคือชิปตัว Pro จะใช้ Snapdragon 8 Gen 3 Ultra 8 Elite ซึ่งชิป 2 ตัวมันมีการจัดการความร้อนที่แตกต่างกันชัดเจนมากครับเพราะว่าตัว Ultra ที่โอเล่นนะเล่น Genshin Impact เนี่ยปรับกราฟิกเดียวกันเลยเนี่ยนะครับความร้อนอยู่ประมาณ 41 องศา peak ๆประมาณนี้ซึ่งมันไม่ข้ามเส้น 50 องศาขณะที่ตัว Pro นะครับข้ามเส้น 50 องศามาประมาณ 55 56 ซึ่งเป็น standard ของชิปตัวนี้ถ้าจำกันได้โอรีวิวหลายตัวเนี่ยชิป Snapdragon 8 Gen 3 ก็ร้อนราวๆนี้แหละนะครับไม่ได้เกินนี้สักเท่าไหร่เพราะฉะนั้นแล้วตัวนี้จัดการความร้อนได้ดีกว่าแล้วก็เล่นเกมนานๆเนี่ยเครื่องเย็นก่อนที่เราจะจบกันไปนะครับพูดถึงเรื่องพลังงานนิดนึงแล้วกันนะครับเพราะให้ความจุแบตเตอรี่ทั้ง2รุ่นมาไม่เท่ากันตัว Pro เนี่ยตัวน้องเนี่ยนะครับเขาจะให้ความจุมาที่ 6,000 มิลลิแอมป์เยอะเลยแต่ว่ามากับชาร์จแค่ 90 วัตต์แต่ก็ไม่แค่นะเพราะว่าลองชาร์จแล้วจาก 7% ถึง 100% ใช้เวลา 38 นาทีพอตัดสลับมาที่ตัวรุ่นพี่อย่างตัว Ultra นะครับเขาให้แบตเตอรี่มา 5,300 มิลลิแอมป์แล้วก็รองรับชาร์จ 120 วัตต์ แล้วก็ wireless charge อีก 50 วัตต์ คือต้องบอกว่าชิปตัวนี้ด้วยความที่เขาจัดการพลังงานได้เห็นปะความร้อนมันก็ไม่ได้ร้อนนะ ความจุไม่ต้องเยอะ เขาก็สามารถอยู่ได้นานเหมือนกัน แล้วก็ความเร็วก็น่าจะเร็วกว่าตัวที่เป็นตัว Pro นะ เพราะว่าตัวนี้ 120 วัตต์ใช่ไหม ตามสเปคเคลมก็0ถึง100 134 นาทีนะครับ นอกจากนี้แล้วทั้ง 2 รุ่นมากับ AI แล้วนะ คือมันไม่มีไม่ได้นะยุคนี้นะครับสำหรับ AI เนี่ยก็หน้าเมนูมันจะมีในเรื่องของการแต่งรูปการจัดแกลเลอรี่ต่างๆ รวมไปถึงการพิมพ์นะครับ พิมพ์เนี่ยก็คือปรับระดับภาษาปรับการอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งบางอย่างต้องบอกก่อนนะ ปัจจุบันที่รีวิวนะครับ ก็ฟีเจอร์จะยังไม่ได้สมบูรณ์แบบมากนัก อาจจะต้องรออัปเดตต่อไปในภายภาคหน้านะครับ ส่วนอุปกรณ์ภายในกล่องถือว่าพร้อมใช้นะ ทั้งคู่มากับสเปคการชาร์จเร็วใช่ไหม90 วัตต์กับ 120 วัตต์ ในกล่องมีอะแดปเตอร์มาให้ทั้งคู่ เต็มสเปคที่เขาให้ชาร์จมาเลยรวมถึงสายชาร์จ แล้วก็เคสนะครับ ก็พร้อมใช้งานนะ ขาดแค่หูฟังซึ่งเป็นปัจจุบันแล้วต้องไปหากันเอง จะไร้สายจะมีสายก็เลือกกันได้เลยนะครับราคานะครับตรงนี้มีความแตกต่างกันอย่างที่บอกไปคุณผู้ชมก็สามารถเลือกได้นะครับ ถ้าเกิดมองในเรื่องความคุ้มค่าในส่วนตัวโอ๊ตนะ ไปตัว Pro ก็ได้ เพราะว่าสเปคเนี่ยชิปก็แรงนะครับ แล้วก็การเล่นเกมมันยังไหวอยู่นะ ปัจจุบันถ้าเกิดไม่ได้ซีเรียสว่าต้องไปสุดทางนะ แต่ถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าอยากจะไปแบบรับประสบการณ์ experience ที่มันสุดจริงๆทั้งในเรื่องของภาพในการเล่นเกมมันดีกว่าเนอะการชาร์จ การจัดการพลังงานรวมถึงความร้อน แล้วก็กล้องเนี่ยมันรู้สึกว่ามันมีความครบมากกว่า ก็ต้องมาตัว Ultra นะครับ เพราะมันก็จบไปเลยแหละในราคา 20,000 นะ ก็ต้องแลกกันนิดนึงนะครับ 20,000 บวกๆไปเลยกับ หมื่นกลางๆค่อนมาเกือบจะ 20,000 แต่มันผมมองว่าตัวนี้ 14,000 15,000 มันกำลังดีนะครับ ก็เลือกกันแล้วกัน ถ้าคุณชอบแบบไหนนะ ตัวนี้จบใช้ไปเลยยาวๆกับตัวนี้คุ้มนะครับ เลือกกัน character แตกต่างกันชัดเจน ตอนแรกคิดว่าจะเลือกไม่ถูกตอนนี้ เริ่มเลือกได้แล้วนะ หวังว่าน่าจะตอบคำถามได้นะครับว่าทั้งสองรุ่นมีความแตกต่างกันยังไง ประสิทธิภาพการเล่นเกมเป็นยังไงนะครับ แล้วก็กล้องที่หลาย ๆ คนมองว่า Poco เขาไม่เน้นรอบนี้ เขาเน้นและใช้งานได้จริงยังไง มีคำถามตรงไหนคอมเมนต์เข้ามายังไงวันนี้ คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ